สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Asia.Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทุกคนนะคะ เปิดเม้นต์ใน YouTube นั่นเองค่ะ อืม ก็สำหรับคนที่แบบเออยังมีปัญหาว่าเปิดเม้นต์ไม่เป็นอยากให้คนมาคอมเมนต์อยากให้แบบมีคำติชมว่าคลิปเราดีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็แบบแต่คือมันเปิดเม้นต์ไม่ได้ เปิดไม่เป็นอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคน โอเค แต่อันดับแรกนะคะ ทุกคนก็ต้องมีแอป YouTube Studio ก่อนนะคะ หน้าตาน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ โอเค ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ แต่แต่แต่ทุกคนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ก่อนที่ทุกคนนะคะจะไปเปิดเมนต์นะคะ ทุกคนก็ต้องมีคลิปที่ทุกคนนะคะจะเปิดเมนต์ก่อนนะคะ ทุกคน แต่ถ้าเกิดแบบทุกคนโพสต์เรียบร้อยแล้วก็ดูตามนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็กดมาที่แอป YouTube Studio เลยนะคะทุกคน นี่พอเข้ามานะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นคลิปทุกคลิปเลยที่เราแชร์ลงโซเชียลอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปิดเมนต์กันเลยนะคะ แล้วก็กดมาตรงสามขีดนี้นะคะทุกคนหรือทุกคนไม่ต้องไม่ต้องกดตามเราก็ได้นะ กดตรงคลิปไปเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะกดตรงนี้เนาะ โอเค พอเรากดมาปุ๊บนะคะ ก็ให้เรานะคะ เลือกเลือกคลิปได้เลยว่าเราจะใช้คลิปไหนนะคะ เปิดคอมเมนต์ของเรานะคะทุกคน แล้วก็จะเอาคลิปนี้นะคะ แล้วก็กดมาที่ตัวปากกานั่นเองค่ะ แล้วก็กดมาที่การตั้งค่าขั้นสูงนะคะทุกคน นี่ แต่อยากจะบอกว่าคลิปนี้นะคะ เราเปิดเม้นต์เอาไว้แล้วนะคะทุกคน พอเข้ามานะคะ มันก็จะมีประมาณแบบว่าเอ่ออนุญาตให้แสดงความคิดเห็นนะคะ ทุกคนก็กดเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดบันทึกตรงนี้นะคะ ทุกคนอ่าพอบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเปิดเมนต์ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดทุกคนแบบว่าเออยังไม่มั่นใจว่ามันเปิดให้จริงหรือเปล่านะคะ ทุกคนก็สามารถไปเช็คใน YouTube ได้เลยนะคะ ทุกคน อืม เราจะมาเช็คก่อนนะคะ ก็คือคลิปนี้นะคะที่เราเปิดเมนต์ไปนะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลย นี่เห็นไหมคะทุกคน มันก็จะเปิดเมนต์ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหม นี่ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ทุกคนแบบว่าทำได้ง่าย ๆเลยนะทุกคน ถ้าเกิดคลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ทุกคนงั้นก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่มารับชมนะคะ